ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ เพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ chang International Circuit นะครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาส จะได้ลงไปสัมผัส สนามช้างครั้งแรกครับ เดี๋ยว ใครนะครับที่ อยากรู้ขั้นตอนการลงไป วิ่งบนสนามช้างต้องทำไงบ้างตามกันไปดูนะครับ จนจบคลิปนะครับ โอเค อย่างแรกมาถึงนะฮะเตรียมของให้พร้อมเลยทุกอย่างนะครับ ก็เอารถมาแล้วครับร้อยสมัครก่อนนะ ต้องสมัครเขาจะมีสมัครก่อน เสร็จแล้วเตรียมของลงมาขึ้นไปอบรมนะ ต้องเข้าห้องอบรมก่อน แล้วก็กรอกใบสมัครให้เรียบร้อยนะครับ หลายคนเตรียมตัวเสร็จแล้ว นะครับ แต่ ผมยังไม่เรียบร้อย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผม beginner มือใหม่นะ เดี๋ยวค่อยมาทีหลัง ให้พี่ๆให้เขา ต้องลงหมายแรกลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้เดินขึ้นไปข้างบนก่อน โอเค เดินขึ้นมานะครับ ก็ ต่อ ต้องมาเต็ม เต็มเลยนะ ชุดจัดเต็มมาเลย อุปกรณ์พื้นฐานนะครับ เริ่มจากข้างล่างเลยนะ รองเท้า ต้องเป็นรองเท้า หุ้มหน้าแข้งเลยแหละ นะครับ แล้วก็ชุด นะ ชุดเป็นชุดหนังนะครับ ควรจะเป็นชุดหนังเป็นท่อนเดียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต่อขึ้นมาเนี่ยบางท่านก็จะเป็นชุดต่ออยู่ แต่ถ้าในการแข่งขันจริงๆเขาจะให้ใช้แบบชุดท่อนเดียวสุดท่อนเดียวเลยนะ เพื่อความปลอดภัย ถ้าต่อมาก็เป็นถุงมือ ถุงมือเป็นแบบข้อยาวนะ ถุงมือเป็นแบบข้อยาว ถุงมือเสร็จเป็นหมวกกันน็อก แบบเต็มใบนะครับ สายรัดควรเป็นสายรัดไม่ใช่ควรสิ ต้องเป็นสายรัดดีริงนะครับ เท่านั้นนะ โอเค อุปกรณ์ความปลอดภัยน่าจะอันนี้เตรียมรถให้พร้อม หอบหน่อย เหนื่อย ร่างกายไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยใจที่อยากมานะครับ อ้าวกำมืดเลยอ่ะทีนี้ ออโต้หน่อยเลยออโต้หน่อยโอเค อ่ะ เรียบร้อย ต่อนะครับอ่ะพี่ๆผมหายไปไหนละ เดินมาลงทะเบียนนะครับในห้องเนี้ย VPJ3 โอเคทุกคนกำลังกรอกกันอยู่ ครับ เดินเข้ามาตรงนี้ครับ
มีเอกสารอยู่บนโต๊ะอะค่ะเซ็นเอกสารก่อนก็ได้นะคะ
เอกสารอยู่บนโต๊ะครับพวกเราเดินมาเข้าคิวกัน <laughs> ไปกันอีกรอบครับ จึง
พี่หาเลยพี่จะลงแข่งนะ
โอเค ลงแข่งเลยเหรอฮะ เฮียเสี่ยวครับมีแซว เสร็จแล้ว โอเคอยู่ไหนละ อ๋อ ถือไปแล้วถือไปชุดหนึ่งใช่ไหม เสร็จแล้วไป ให้เขาพี่ๆพาเขาเขียนดูก่อน นี่ก็ เสร็จแล้วนะปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อ อยู่นี่เอง ถ้างั้นเราขออนุญาตก๊อป ข้อสอบเลยนะฮะ เฮ้ย
ชื่อใครชื่อมัน
มันไม่ได้ มันไม่ได้โอเคไม่มันวางไม่ได้วางมันหมุนติ้วเลยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไม่ตัดแล้วนะ ต้องตัดคลิป โอเคตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบครับ ไปกรอกใบสมัครใบสมัครเป็นแบบนี้นะ นี่เลยครับ
อะไรเยอะแยะวะ
หรือยังคะ
เสร็จแล้วครับนี่อ้าวไปไหนละ
อ๋ออันนี้
ค่ะ
เมื่อกี้ไปโดน เหมือนนักเก็ต
ค่ะ
Naked จะเป็นสีเขียว
ถูก
beginner จะเหลืองนะคะ
ครับ ได้แล้วครับโอเค
ไฮดาเฮโจ
ได้เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว หลังจากนั้น เดินต่อครับ วันนี้เรามาเจอใคร พี่ดอม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่ดอมมาลงวิ่งด้วยใช่ไหมวันนี้
ลงทะเบียน วันนี้มาวิ่ง
<laughs> อยู่ใน ลงรุ่นไหนครับพี่ดอมครับ
มา beginner
อ๋อโอ
ครั้งนี้ครั้งแรก
เคครับโอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราเจอกันกับพี่ดอมนะครับ ครับ
อ๋อไอ้โบมันไม่ลง
อันนี้พี่โดมใช่ไหมฮะ อ้าวทำไมหน้ามืดหน้าดำอย่างเงี้ย ออโต้ให้หน่อยสิ โอเคอ่ะ เมื่อกี้เป็นพี่ดอมอันนี้พี่ณเดชน์ พี่โดมอันนี้แหละ
เสี่ยมผม
พี่เฟียม
พอครับ
โอเคครับโอเคครับ คงไม่ได้เจอกันนะเพราะอยู่ในพิทที่ โปรทั้งนั้นเลย โอเคสาวๆครับเตรียมกรี๊ดเลยครับ beginner อยู่ด้วยกันแน่ๆต้องไปถามดูว่าหมายเลขอะไรด้วยพี่ดอมครับพี่ดอมครับพี่ดอมติดหมายเลขอะไรฮะ พี่ดอมติดรถหมายเลขอะไรครับ รถไม่ครับหมายถึงว่ารถพี่
ครับขอดูหมายเลขหนึ่งครับ 26
26 26แต่ว่ารถที่ติดเบอร์อะไรฮะ
เบอร์
เบอร์รถที่พี่ติด
ทะเบียนรถเหรอพี่
ใช่ไม่เบอร์รถที่ใช้ลงแข่งที่ใช้ลง track ฮะ
อ๋อเป็น รถสต็อกครับ
อ๋อครับโอเคตอนนี้ใช้เป็น26ยังไม่ติดเบอร์เนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอ กันนะครับ ได้ที่ตามตูดแล้ว ได้ที่ตามตูดแล้ว ตามตูดคนละหล่อไว้ <laughs> โอเคครับ เราเข้าอบรมนะครับเดี๋ยวเราเข้าอบรมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับ
ควันที่ออกจากส่วนอื่นที่ไม่ใช่ท่อแปลว่ามันมีของเหลวไหลออกมาโดนตัวเครื่องโดนความร้อนนะครับโดนความร้อนจึงเกิดควันขาวนะครับ ผมต้องเรียกให้จอดทันทีเพราะไม่อย่างนั้น คุณวิ่งไป 4.554 กิโลวันนี้เวลาสล็อตตึง ผมเคลียร์ track คนอื่นไม่ได้วิ่งแน่นอน รุ่นอื่นๆที่เหลือ late แน่นอนถูกไหมครับ นะครับขอความร่วมมือหรือแม้กระทั่งก่อน late คนที่ตามท้าย ผมถึงแม้ให้สัญญาณธงแล้วคนที่ตามท้ายโอกาสลื่นเกิดอุบัติเหตุเป็นไปได้สูงใครเห็นดำส้มต้องใช้ดุลพินิจตรงนี้ในการเรียกออกก่อนเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นนะครับอันนี้ขอความร่วมมือ อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเคสธงแดงนะครับก็คือความหมายต้องยุติชั่วคราวนะครับ ธงแดงทั่วสนามคือมีอุบัติเหตุหนักแน่นอนยุติการวิ่ง ชั่วคราวนะครับยุติการวิ่งชั่วคราวก่อนนะครับ ทุกจุดที่ขึ้นธงแดงตอนนี้ทุกท่านจะไม่รู้ว่าจุดไหนเกิดอุบัติเหตุ สิ่งแรกที่ขอความร่วมมือการกระทำคือชะลอความเร็วนะครับเห็นจุดไหนก็แล้วแต่ วิ่งเข้าพิษเลยนะครับเห็นอยู่โค้ง9โค้ง10 10ถึง11ปุ๊บอย่าวนต่อบานนักแข่งอยู่นะครับในกรณีนักแข่งลุกไม่ไหวต้องเอาบอร์ดหรืออะไรต่างๆเข้าไปปฐมพยาบาลและเคลื่อนย้ายออกนะครับ อันนี้เห็นแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือ จริงๆนะครับในการชะลอความเร็วแล้วก็หลีกห่างนะครับเพราะว่าเราต้องปฐมพยาบาลนักแข่งก่อนนะครับในส่วนตรงนี้ อันนี้ ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับว่าอย่าแถม
เขาจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเลยครับ
เพราะว่าแถมไปแล้ว
ครับหลังจากที่เราเข้าอบรมแล้วนะครับ
ครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับสติกเกอร์นะครับ
ก็
แบ่งเป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นสีนะครับที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับเซ็นหนังสือยินยอมนะครับ
คนก็จะได้เป็น ครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ
ของทางสนามแล้วก็
เดี๋ยวพวกเราได้เสร็จก็
ของทาง pirelli นะครับผมเสร็จแล้วลงไปเตรียมตัวได้เลยนะครับ
คงจะไป เตรียมตัวพร้อมนะครับ
รุ่นแรกจะเป็นรุ่น Pro Superbike นะครับสติกเกอร์สีแดงนะครับ red sticker นะครับ
สำหรับการอบรมเมื่อกี้นะครับที่เขาก็จะเล่าเรื่องของธงนะครับ ให้ กับ ผู้ที่เข้าร่วม ในการวิ่งแทร็คเดย์ทุกครั้งนะครับ ได้รู้จัก ว่าธงนี้คืออะไรธงแบบนี้เป็นอะไรนะครับ หลังจากนั้น พอเจอสัญญาณธงเนี่ยอย่างแรกหลักๆเลยนะครับที่เขาจะขอให้รถทุกคันน่ะชะลอความเร็วลงนะครับ ก็จะมีธงที่พิเศษขึ้นมาก็คือธงดำ ดำแดงนะครับ ตัวนั้นก็จะมีหมายเลขบอกเลยว่า รถคันไหนโดนธงคันนี้ปุ๊บต้องเข้าพิทนะ ต้องเข้าพิทมาเพื่อเช็ครถอีกรอบหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าในสนามเนี่ย มองว่าความปลอดภัย สูงกว่าบนท้องถนนแน่นอนนะครับ มีคนที่คอยจับตาดูรถเรา มีคนที่คอยที่ระแวดระวัง ให้กับรถที่วิ่งอยู่ในสนามนะครับ ว่าเกิดปัญหาส่วนไหน อะไรยังไงนะครับ เขาก็จะเรียกกลับเข้ามานะครับ โอเคครับมันตื่นเต้น ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ขนาดยังไม่ได้ลงไป บนพื้นแทร็ก เมื่อกี้เราเจอ พี่ดอมนะครับพี่ดอมเข็มตระกูลนะครับ วันนี้ ก่อนหน้านี้เจอกันที่มอเตอร์เอ็กโปครับ วันนี้มาเจอกันที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลครับ ทักทายไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ที่เขาวิ่งรุ่นเดียวกันกับเราด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมได้ที่พึ่งพาแล้ว <laughs> ขอตามไลน์พี่เข้าไปนะครับ เมื่อกี้นักแข่งหรือเปล่าไม่รู้ โอเค มาแล้ว กลับมาแล้วครับโอ้โหพร้อมแล้ว และของเราครับ นั้นก็พร้อมแล้ว งั้นเราก็เตรียมชุดรอนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียม ชุดเตรียมกล้องก่อนนะครับ ท่านแรกที่จะวิ่งวันนี้สีขาวนะครับ พี่ณัฐชัยนะฮะ สวย พอใส่ชุดแข่งแล้วยิ่งหล่อกว่าเดิมคนนี้ โอเคครับโชคดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะครับ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ